ทุกบุปผามาลัยคือใจราช ภักดีบาทองค์บพิตรเป็นนิจสิน พระคือบิดาข้าแผ่นดิน ร่วมร้อยรินมาลัยถวายพระพร ลุ5 ธันวามหาราช วันพ่อแห่งชาติคือองค์อดิศร พระเปี่ยมล้นด้วยเมตตาเอื้ออาทร ประสบนิกรเป็นสุขทุกคืนวัน
กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายทานหลั่งธรรมชื่นจำเย็น ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็น ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่5 ธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุนทรรัตน์เพชรรักคำด้วง ผู้อำนวยการคณะครูนักเรียนโรงเรียนเชียรใหญ่ ผู้อำนวยการคณะครูนักเรียนโรงเรียนเชียรใหญ่